รายละเอียดของไลน์ผลิตเครื่องยนต์อเนกประสงค์ของ ฮอนด้า จะเป็นยังไง ไปดู
ในส่วนของตัว power product เหมือนกันนะครับที่เดี๋ยวจากนี้ทุกท่านนะครับก็จะได้ไปเยี่ยมชมนะครับตัว power product นะครับหรือเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับถ้าเกิดดูซ้ายมือของทุกท่านก่อนนะครับเครื่องยนต์อเนกประสงค์เนี่ยที่เราผลิตเนี่ยเราจะผลิตทั้งหมด 6 ลายด้วยกันนะครับโดยที่ทำการเริ่มนะครับตั้งแต่นะครับตัว CC ต่ำที่สุดก็คือตัว CX 25 ก็คือประมาณ 25 cc จนกระทั่งถึงลายบิ๊กนะครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถผลิตหรือประกอบได้ถึง GX 430 หรือประมาณเกือบ 430 cc ด้วยกันนะครับโดยที่ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 6 ลาย และเราทำการแบ่งลายประกอบนะครับต่างๆนะครับเป็นลักษณะของลายประกอบตามนี้นะครับในส่วนเครื่องยนต์อเนกประสงค์เองเนี่ยมันยังจำเป็นที่จะต้องมีการนำไปประกอบนะครับเราเรียกว่าส่วนควบหรือแอปพลิเคชันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว Engine อย่างเดียวนะครับก็จะเป็นลักษณะของ 6 ลายที่เห็น แต่พอไปเป็น CBU เนี่ยมันจะมีการไปประกอบเป็นปั๊มน้ำบ้างนะครับมีการไปประกอบเป็นเครื่องตัดหญ้าบ้าง มีการไปประกอบเป็นเครื่องนะครับสูบน้ำและก็เป็นพวกสเปรย์พ่นน้ำก็จะไปอยู่ทางด้านขวาของทุกท่าน ซึ่งตอนนี้เราแบ่งเป็นนะครับ3ลายหลักๆด้วยกัน โดยลายแรกก็คือเป็น CBU 1นะครับก็จะผลิตในหรือประกอบในส่วนของพวกที่เป็นปั๊มน้ำซะส่วนใหญ่นะครับส่วนลายที่2เนี่ยจะเป็นลักษณะของ combine ที่เราจะมีการผลิตพวกนะครับหรือประกอบพวกเครื่องตัดหญ้าพวกสเปรย์พ่นยานะครับต่างๆ แล้วก็นะครับลายที่ 3 หรือลายสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในลักษณะของ generator นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว CKD นะครับที่ทาง Power Product เนี่ยเราจะมีการผลิตชิ้นส่วนเป็น CKD ค่อนข้างจะเยอะนะครับนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะเป็นบ้านนะครับ ลาดกระบังของเราที่เราทำการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์และก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Power Product
ในตอนต่อๆไป ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับบริษัทของ Thai Honda ให้มากขึ้น อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ